นั่งจิบกาแฟอยู่ที่บ้านค่ะ กาแฟบำรุงสายตาด้วยนะ หลายคนสงสัยนะว่ากาแฟบำรุงสายตาได้เหรอ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คือแต่เอาที่หลายคนคาใจก่อนนะคะ ว่าพี่อ้วนอายุเกือบหกสิบแล้วทำไมอ่านหนังสือได้นะคะ เล่นโทรศัพท์ได้โดยไม่ต้องใช้แว่น บอกเลยนะคะ อายุขนาดนี้ทำงานหนักมาก ถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายรายการ เจอไฟแน่นอน และอายุขนาดนี้สายตาต้องเสื่อม พี่อ้วนก็สรรหาของดีๆนะคะ มารับประทานนะคะ ทุกอย่างจะเป็นของดีหมดที่เข้าปากพี่อ้วน พี่อ้วนเลือก BLAZO Coffee ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันมีครบทุกอย่างนะคะ มันเป็นสมุนไพรสกัดทั้ง ยี่สิบ กว่าชนิดเลยนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย เป็นลูทีนบำรุงสายตาและก็ acerola cherry นะครับ ตัวนี้ผสมอยู่ในกาแฟ ซึ่งเราเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เราตอบโจทย์กินกาแฟด้วยบำรุงสายตาป้องกันโรคความเสื่อมของตาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟของพี่นะคะ นอกจากจะสุขภาพดีนะคะ สายตาดีแล้วเนี่ยอร่อยหอมด้วยปลอดภัยด้วยแน่นอนนะคะ